ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับ ออกแคมเปญสลากออมทรัพย์ธกสชุดมังกรหยกสำหรับเดือนกรกฎาคม สองห้าหกแปด นะครับ ฝากขั้นต่ำ หนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ลุ้นเงินล้านนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นเงินล้าน เรียกว่าลุ้น สิบ ล้านบาทในทุกๆเดือนเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันห้ามพลาดเด็ดขาดสามารถฝากได้ที่ธนาคารธกสทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย แคมเปญสลากออมทรัพย์ธกสชุดมังกรหยกฝาก หนึ่งร้อย ลุ้น สิบ ล้านบาทนะครับ หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ฝากครบ สอง ปีรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รางวัลพิเศษ รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาท รวมสูงสุด สิบหก ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ไอ้ สิบ ล้านบาทอะยังลุ้นกันอยู่นะ เปิดรับฝากนะครับ ตั้งแต่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไปนะครับ ปัจจุบันก็ยังคงรับฝากอยู่ ทุกท่านอยากรู้ว่าฝาก หนึ่งแสน ฝาก สองแสน สามแสน สี่แสน เนี่ยจะถูกรางวัลขั้นต่ำเท่าไหร่ ก็สามารถดูได้ที่ playlist นะครับ ผมมีจะทำ playlist ไว้ให้ว่าฝากสลากออมทรัพย์ธกสจะถูกรางวัลกี่บาทนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน สลากออมทรัพย์ธกสชุดมังกรหยกนะครับ ผู้มีสิทธิ์ฝากบุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ เจ็ด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทย กลุ่มนิติบุคคลนินิติบุคคลส่วนราชการที่มีถิ่นที่อยู่ในประเทศไทยทุกประเภท การรับฝากนะครับ รับฝากหน่วยละ หนึ่งร้อย บาท ผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile หรือเคาน์เตอร์ธนาคาร ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นต้นไป อายุการรับฝาก สอง ปี ครบกำหนดแบบวันชนวันนับตั้งแต่วันที่ฝาก อัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขในการจ่ายอัตราดอกเบี้ย ผู้ที่ฝากถึงวันครบกำหนดระยะเวลาการฝาก สอง ปี จะได้รับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์ หน่วยละ ศูนย์จุดสี่ บาทนะครับ คิดเป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดสอง ต่อปี โดยธนาคารธกสจะทำการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเข้าบัญชีออมทรัพย์คู่โอนของลูกค้าให้อัตโนมัติ ผู้ฝากไม่ครบ สาม เดือน ธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมการถอนจากมูลค่าสลาก สอง บาทต่อหน่วย ถอนคืนได้ เก้าสิบแปด บาทต่อหน่วย ผู้ที่ถอนคืนก่อนครบกำหนดจะไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ยจำนวนรางวัลและเงินรางวัลต่อครั้งนะครับ ประกอบไปด้วยเงินรางวัลต่องวดมีจำนวนสูงสุดรวมนะครับ สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งพันสี่ร้อยสอง รางวัล เป็นเงินรางวัลสูงสุดนะครับ เก้าสิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท โดยประกอบไปด้วยรางวัลที่หนึ่งเสี่ยงหมวดจำนวนหนึ่งรางวัล รางวัลละ สิบ ล้านบาท รางวัลที่หนึ่งต่างหมวดจำนวน เก้าสิบเก้า รางวัล รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สองหมุน สาม ครั้งนะครับ จำนวนรางวัลจำนวน สามร้อย รางวัล รางวัลละ ห้าพัน บาท รางวัลที่สาม หมุน สิบ ครั้ง จำนวน หนึ่งพัน รางวัล รางวัลละ สองพันห้าร้อย บาท รางวัลเลขท้าย สี่ ตัว หมุน หนึ่ง ครั้ง จำนวน หนึ่งแสน รางวัล รางวัลละ หกร้อย บาท รางวัลเลขท้าย สาม ตัว หมุน สอง ครั้ง จำนวน สอง ล้านนะครับ รางวัล รางวัลละ สิบ เอ่อ รางวัลละ สิบ บาท รางวัลพิเศษเสี่ยงหมวดมี มี สิบหก รางวัลด้วยกัน รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ โดยจะจับนะครับ ครั้งละ สอง รางวัลนะครับ รางวัลละ หนึ่ง ล้านบาท โดยจับในปี สองห้าหกแปด ในเดือนมิถุนายน กันยายน และธันวาคม ปี สองห้าหกเก้า เดือนมีนาคม มิถุนายน กันยายน ธันวาคม และปี สองห้าเจ็ดศูนย์ ในเดือนมีนาคมนะครับ นะ รางวัลพิเศษห้ามพลาดเด็ดขาดนะ เพราะนั้นใครนะครับ สนใจอยากจะฝากนะครับ อยากจะฝากจะออมในรูปแบบของสลากออมทรัพย์ ธกส.ก็ห้ามพลาด การออกรางวัลออกรางวัลวันที่ สิบหก ของทุกเดือน ยกเว้นเดือนมกราคมจะออกรางวัลวันที่ สิบเจ็ด ของทุกปี ออกรางวัลครั้งแรกวันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกแปด รางวัลที่หนึ่ง ธนาคารจะใช้วิธีการเสี่ยงหมวดจากจำนวนหมวดสลากทั้งหมด หนึ่งร้อย หมวด ตลอดระยะเวลาการออกรางวัลสลากออมทรัพย์ธกส.ชุดมังกรหยก และรางวัลพิเศษ ธนาคารจะใช้วิธีการเสี่ยงหมวดเฉพาะหมวดที่รับฝากได้ และยังไม่ครบอายุการรับฝากนะนั่นเอง ทำให้ไอ้รางวัลพิเศษเนี่ยยังไงก็มีคนถูกนะครับ ยังไงก็มีคนถูก สิทธิ์การจับรางวัลผู้ที่ฝากภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนจะมีสิทธิ์ตรวจรางวัลในเดือนนั้นๆ โดยสลากแต่ละหน่วยนะครับ จะมีส่วนมีสิทธิ์ตรวจรางวัล ยี่สิบสี่ ครั้ง ยี่สิบสี่ งวดด้วยกันนะครับ การออกรางวัลจะออกรางวัลถ่ายทอดสด การออกรางวัลผ่าน Facebook Fanpage ธกส.นะครับ YouTube นะ BAAC Thailand แล้วก็ตรวจสอบผลการออกรางวัลผ่านธนาคารผ่านผ่านเว็บไซต์ของธนาคาร ดับเบิลยู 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 บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับ หรือแอปพลิเคชัน BAAC Mobile นั่นเองนะครับ เงื่อนไขการเปิดรับฝากนะครับ เปิดรับฝากทุกวันยกเว้นวันที่ธนาคารออกรางวัล บุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีดอกเบี้ยเงินฝากและเงินรางวัล นิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสรรพากร ผู้ที่ฝากผ่านแอปพลิเคชัน BAAC Mobile สามารถขอออกบัตรสลากออมทรัพย์ได้ที่เคาน์เตอร์ธนาคารทุกสาขา โดยธนาคารจะคิดค่าธรรมเนียมสำหรับการขอออกบัตรสลากออมทรัพย์ฉบับละ ยี่สิบ บาท การโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์ชนิดระบุชื่อผู้ฝากต้องดำเนินการโอนกรรมสิทธิ์ด้วยตนเองที่ธนาคารเท่านั้น ไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ด้วยการส่งมอบ มีค่าธรรมเนียมในการออกบัตรสลากออมทรัพย์ ฉบับละ ห้าสิบ บาท และผู้โอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์ตั้งแต่ผู้ทรงคนที่สองต้องเสียภาษีร้อยละสิบห้าของดอกเบี้ย สลากออมทรัพย์เมื่อครบกำหนด กรณีผู้ฝากเสียชีวิตทายาทหรือผู้จัดการมรดกสามารถขอโอนกรรมสิทธิ์สลากออมทรัพย์เป็นชื่อของทายาทหรือผู้จัดการมรดกได้โดยไม่ต้องเสียภาษีดอกเบี้ยนะครับ เพราะไม่ถือว่าเป็นผู้ทรงคนที่สองนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารธกสมาณที่นี้สามารถสอบถาม ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ สาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชี บัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง